มุมนี้สมัยก่อนเนี่ย พวกเพื่อนๆผมเนี่ย จะเป็นมุมเตะบอลเก่านะครับ ช่องพอดีเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นกรงนกเก่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสมาคมแล้วก็เป็นลานเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นตึกวิทยาศาสตร์เก่า ของโรงเรียนนครสวรรค์นะครับ ตึกนี้เรียกว่าตึก4นะครับ อันนี้ร่มรื่น ตึกนี้เดี๋ยวนี้ก็คือกลายเป็นตึกของกลุ่มคณิตศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่สบายก็จะมารักษาพยาบาลตึกนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เจริญรุ่งเรืองเยอะนะครับ โรงเรียนนครสวรรค์ มีสะพานผ่านข้ามตึกด้วยโอ้โหทันสมัยจริงๆเดี๋ยวนี้ร้านค้าสหกรณ์ย้ายมาจากตรงนี้นะครับเอ๊ะอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำครับของโรงเรียนชายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอาหารอะไรกินบ้างครับ ที่โรงเรียนชายแห่งนี้โรงอาหารนะครับมันก็แวะเข้ามาได้เลยเนาะ เด็กสอบเสร็จก็จะเงียบเป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนว่ามีอะไรขายบ้างครับ ปิดเทอมก็จะเหลือ ข้าวแกงร้านเดียว
แล้วไอ้กุ้งไอ้ก้อยไอ้ก้อยตัวเดียวไอ้ก้อยโลกบุญอ่ะ ก็หมูหมักมีอ่ะหมูหมักมีหมูสับมีไก่มีอ๋อไก่ไม่กิน
ราคาพิเศษนะครับ
ก็เอา
วันนี้เหลือร้านเดียวเหรอครับ
อ๋อมันปิดเทอมต้องเหลือร้านเดียวค่ะ
เหรอครับอ๋อ
ค่ะ ข้าวนี่ไง
เดี๋ยวมาเลือกอาหารกันนะครับ